ท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ นี้จัดส่ง อำเภอ เขื่อนคำแก้วหรือเปล่า จังหวัดยโสธรนะครับ ให้ลูกค้าสั่งเข้ามา ยี่สิบห้า ท่อนนะครับ นี่ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับ ก็มีที่ เหมาะกำลังทำพันธุ์ขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับ แบบนี้นะ เหมาะในการทำพันธุ์นะครับกำลัง สดตอนนี้อ้อยเดือนนี้ ฝนลงแล้วมันก็มีความ สดใสนะครับมีตาอ้อยปูดพลังงาน ก็ อ้อยก็สมบูรณ์นะครับ ถ้าใครสนใจอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งเอาไปปลูก กับทำพันธุ์ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ ก็ตัดให้ ทุกวันรวมถึงพันธุ์อื่นๆด้วยนะถ้าสนใจก็แอดไลน์มาที่เบอร์ เดียวกันนี้ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ